เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินฐานะการเงินค่อนข้างมั่นคงแม้ว่าจะไม่ได้มีรายได้ที่ร่ำรวยและมากมายฟู่ฟ้าเรื่องของการงานมีเกณฑ์ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานซึ่งการเปลี่ยนแปลงจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นและพัฒนาก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์รักมั่นคงราบรื่นถึงแม้จะมีเรื่องราวที่เถียงกันบ้างก็ตามส่วนคนโสดมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องใกล้ชิดกับใครบางคนจนมีโอกาสก่อเกิดเป็นความรักสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินตอนนี้การเงินของคุณเข้ามามากมายมหาศาลยิ่งใครทำงานเสริมด้วยยิ่งมีเงินเข้ามามากเรื่องของการงานตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆยิ่งคนที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารงานราชการต่างๆคุณจะรู้สึกว่ามีชีวิตชีวามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นกว่าเดิมเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักช่วงนี้ความรักดูจืดจางไปบ้างดูเหมือนเริ่มก่อเกิดความชินชาส่วนคนโสดตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะได้พบเจอกับคนที่น่าสนใจเขาเองก็ปลื้มคุณมากๆรีบทำความรู้จักและศึกษาดูใจเกิดวันอังคารเรื่องของการเงินกระเป๋าสตางค์ของคุณร้อนฉ่าๆเลยทีเดียวหากใช้เงินไปกับอะไรอย่างมากควรยุติไว้ก่อนเพราะจะมีรายจ่ายรออยู่อีกเยอะแยะมากมายเรื่องของการงานตอนนี้การงานของคุณทุกอย่างเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางคุณจะต้องใช้พลังอย่างมากในการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆมากพอสมควรเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักไม่ว่าจะหวานหยดย้อยแค่ไหนแต่ก็ความสัมพันธ์ยังคงระดับปานกลางส่วนคนโสดตอนนี้จะได้เจอคนที่คุณถูกใจเข้ามาทำความรู้จัก สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีแนวโน้มว่าจะได้รับทรัพย์รัวๆแถมจะได้เงินก้อนใหญ่อีกด้วยเรื่องของการงานความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วเพียงแค่คุณต้องเหนื่อยก่อนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่เพราะความเกรงใจเลยไม่ยอมบอกสิ่งที่ติดอยู่ในใจแต่หากปล่อยไว้นานยิ่งแย่ส่วนคนโสดตอนนี้มีความสุขดีกับการใช้ชีวิตคนเดียวไม่ต้องนึกถึงใครสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินรับซ้ายจ่ายขวาคุณเป็นคนรักครอบครัวเงินที่ได้มาส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับครอบครัวเรื่องของการงานยังคงต้องเหน็ดเหนื่อยอีกต่อไปสักระยะแต่บอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณรอคอยอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักกำลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ส่วนคนโสดจะได้เจอใครบางคนที่เข้ามาสนใจ และความรักค่อยๆเกิดขึ้นโดยทีละนิดทีละนิดสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินมีรายได้เข้ามางดงาม เงินทองเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว หากบริหารจัดการดีๆแล้ว ความรวยบังเกิดขึ้นอีกไม่ช้าเกินเอื้อม เรื่องของการงานจังหวะดีขาขึ้นทำอะไรก็ดีไปหมด ถ้าได้ทำงานร่วมกับคนเยอะๆ หรือประสานงานกับใครหลายๆคนก็จะดีมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์รักมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ ต่างฝ่ายต่างร่วมด้วยช่วยกันสร้างฐานะ ส่วนคนโสดได้สมหวังในเรื่องของความรักกับใครสักคนที่ดวงชะตาของคุณต้องตากันสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ยิ้มออกเพราะมีเงินในบัญชีเพียบ ถ้าไม่ประมาทในการใช้เงินแล้ว ฐานะการเงินของคุณก็จะดีขึ้นตามลำดับ เรื่องของการงานตอนนี้จะต้องเหนื่อยและสู้อีกมาก แต่ถ้าคุณผ่านจุดนี้ไปได้ สิ่งที่คุณปรารถนาก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจะครอบครองรักไปได้ยาวนาน แต่ต้องผ่านอุปสรรคปัญหาไปก่อน ส่วนคนโสดสถานการณ์ยังนิ่งๆ บางจังหวะก็ยังลืมคิดเรื่องของความรักไปด้วยซ้ำ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ